เปิดมา บ้านบึง บอลมาถึงผู้รักษาประตูฝั่งนี้ครับบ้านบึง แต่จุดทูเปิด เลยไปถึงประตูฝั่งโน้นเช่นกันครับ
เก็บบอลได้เก็บบอลได้
พันธิพาเสือดำ พันธิพาแต่เปิดมา บอลลงได้ไหมตรงนี้ จุฑามาศ ยอดกาดหรือยอดเกต
เมย์อย่ายืนเต็มเท้าลูก
บอลออกไปครับตรงนี้ ยัง0-0นะครับสนามธงสีน้ำเงิน บ้านบึงสีน้ำเงินครับสีดำวอส.ภักดี ไปได้ไหมตรงนี้ สุธาทิพย์ขันศรีทา ต่อลงมาลิน ตักไปหน้าประตูโอ้สะบัดมงต่อยที เอาล็อกเกี่ยวยิงด้วยซ้ายข้ามคานครับเกือบแล้วครับ ตรงนี้อาพรปิ่นเพชร มีสองคนครับหมายเลข9สัสิภาดุลมากับ อาพรปิ่นเพชรไม่รู้คนไหนเหมือนกัน
ก็มันก็เต็มที่แล้วนะ
หมายเลข9 มี2เบอร์
ไม่ซีเรียสไงก็บอกน้องไปแล้วบอกว่าเต็มที่ ผลจะออกมาเป็นไงใช่ไหม ให้มันมาหาประสบการณ์
เกี่ยวมาได้บ้านบึง แต่มา ให้กับสุธาทิพย์ ตัดไกลครับแม่ตรงนี้ สวภาแก้วเขียว
อีเปิ่นแต่ทางซ้ายก็สุดยอด
ต่อไปออนเก้าเกี่ยวบอลลงได้ไหมลูกนี้ สันติภา รัติการเกี่ยวไม่ทันครับ พลิกกลับมาอีกทีนึงศิริรัตน์คำวงศิริรัตน์ไหลขึ้นหลังอ้าวกลายส่งให้บ้านบึงจับไม่ทันเหมือนกันบ้านบึงปัตมาพึ่งเพลง บอลต่อพักดีรัติการวัดผู้รัติการยิงโอ้ตรงตัวครับ
ระยะพื้นที่มันแคบพวกนี้
เอาบอลลงมาเลย เก็บมาได้ครับ ศิริรัตน์คำวงออกขวาเลย ตามทันไหมลูกนี้ธนพรอินชูใจซัดไกลมายังทันอยู่ไหมลูกนี้บอลออกเป็นทุ่มครับ อาพรปิ่นเพชร พักดี ล็อกเข้าขวามายิงไกลออกเส้นหลังเลยครับตรงนี้ ธนพรอินชูใจ พอมาให้วางท่าน้ำหนักดีมากรัติการวัดผู้รับไปได้ครับตรงนี้ ไป ไหลไหมยังไหลมารัติการวัดผู้เกี่ยวมาจับบอลแรกยาวโดนเคลียร์ทิ้งออกมาบอลมาถึง สาวภาแก้วเขียวต่อไปที่ว่างโฉบทันไหมตรงนี้สู่หน้าของทางฝั่งบ้านบึง โดยบอลสองพังดีตัดไปได้ครับ โดยวันนี้รับอินหอม ทุ่มของทางฝั่งทีมบ้านบึงครับยัง0-0ครับโอ้ความฟิตกับความเก่ายังไม่มีใคร เปิดสกอร์ใครได้ก่อนครับ คู่ต่อไปสนามธงสีน้ำเงิน ฟุตบอลหญิงอีกคู่นึงครับ หนองหลวงพบพรานถ้ำ รัฐการวัดผู้ทันไหม ไม่ทันครับตรงนี้ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม บ้านบึง FC ในทุ่มทางฝั่งทีม บ้านบึงทุ่มไปราชการมงสะบัดไป ตัดได้ครับตรงนี้ทางฝั่งนั้นจ่ายทะลุไป เบสิกดีนะ ทั้งคู่เลย ลูกศิษย์บอกเล่น เพื่อ ระลึกถึงอาจารย์ประสิทธิ์ดำนินที่สอนมา ยังทันอยู่ไว้ฝั่งนี้บังไว้แต่อ้อมตัวมา หมายเลข 9 สัสิมาดุลมาหรือเปล่า ตรงนี้โดนโฉบมา ล็อกมาได้ ยิงข้ามคานครับลูกนี้ หมายเลข 7รัชพรยี่โพ หมายเลข 2หมายเลข 2นี่ไม่ใช่ครับ2นี่จุฑามาศ พองกาดพองเกตเลยยอดเกต หมายแล้วครับ แต่ราชการวัดผู้เกี่ยวไม่ถึงครับ หมายเลข 4ทักษะดีครับธนพรอินชูใจ 0-0อยู่ครับ บ้านบึง เมธาสวภาแก้วเขียวครับ สวภาเปิดไกลไว้ บอลออกเส้นหลังเลยครับตรงนี้ ต้องหาผู้ชนะในการยิงจุดโทษ จุดโทษ กี่ลูกโอเคนะ คู่เมื่อสักครู่นี้ หลวงราชบุรีก็ชนะไปได้ 4-0 ครับ แต่แรกครับผู้ใหญ่เองทางนั้นก็ถือว่ามาร่วม สร้างกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกัน เปิดประสบการณ์ให้กับเด็ก ได้เจอประสบการณ์บอลรุ่นพี่ ยิงไม่เข้าหน้าต่างครับตรงนี้ 0-0 ส่วนท้ายเกมของครึ่งเวลาหลังก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ
สนาม2นะครับสนาม2คู่ที่จบลงไปเป็นลูกพระบดีนะครับชนะผู้ใหญ่เอกสั่งลุยไปนะครับ ต่อไปเป็นคู่ที่2นะครับประชาชนหญิงสนาม2นางรองพบหนองขามครับ นักกีฬาพร้อมแล้วลงสนามได้เลยนะครับ
จุฑามาศเปิดไปได้ไหมจุฑามาศ ออกซ้ายมา แต่รัชกรวัดผู้ยิงไกลเขี่ยเสาแรกไปเหมือนกัน รัติการวัดผู้ ผมไม่อ่านรัติกรเฉยเลย สวภาแก้วเขียว เปิดไกลออกเส้นหลังฝั่งโน้นครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับความฟิตกับความเก่า ความเก่าอยู่ฝั่งบ้านบึงครับ รุ่น15 ปีแชมป์จังหวัดนะอาจารย์ประสิทธิ์บอก ฝั่งนี้วสภักดี มารัชการวัดผู้ เปิด ลูกนี้เอาบอลทันไหมสิริรัตน์คำวง โดนสวนกลับมาครับเลข29เนี่ย อาทิตย์ปฐาไพโรจน์ครับ เอา จับไม่อยู่เหมือนกันลูกนี้สุภานีมาน้อย มีการเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนเบอร์6เอาเบอร์6ออกใช่ไหม หมายเลข7เข้า หมายเลข7ทัชยพรยี่โพ หมายเลข6นี่ วัญรัตน์ มโนชัยเจริญกุล บุกมาประตูรับ ก็เสมอกันไปต้องหาผู้ชนะ จากการยิงจุดโทษครับ แต่ให้นักกีฬาดื่มน้ำสักครู่นะครับ แล้วก็คู่ต่อไปก็เตรียมตัวครับสนามธงสีน้ำเงินสนามหนึ่ง หนองหลวงพบพรานถ้ำครับ ฝั่งโน้นก็ นางรองพบหนองขามกรรมการฟิตมาก ลงไปรอ
สนาม2นะครับพร้อมลงสนามได้เลยนะครับ ประชาชนหญิงนางรองพบหนองขาม ส่วนสนาม1ตอนนี้ เสมอกันในเวลา0-0นะครับตัดสินด้วยการยิงลูกโทษนะครับ คู่ต่อไปของสนาม1นะครับต่อจากคู่นี้จะเป็นหนองหลวงนะครับพบพรานถ้ำ FC นะครับ ประชาชนหญิง นักกีฬาที่ทำการแข่งขันนะครับ พร้อมอยู่กลางสนามได้เลยนะครับ นักกีฬาทุกคนนะครับนักกีฬาที่จะตัดสินด้วยการยิงลูกโทษนะครับพร้อมกันที่กลางสนามเลยครับนะ ตามกติกาการแข่งขัน
ยิงด้วยซ้ายอ้าวหมายเลข19สวภา คนที่หนึ่ง ต่อไปคนที่หนึ่งของวอสภักดีครับ มณีรัตน์อินหอม หมายเลข11ชนคานไม่เข้าครับ ปากพระล่วงจริงๆเลยใครนะ <laughs> คาถาดีครับเนี่ยคาถา ต่อไปคนที่สองของทางฝั่งทีมบ้านบึง FC หมายเลข11ปัทมาพึ่งเพ็ง เข้าครับ คนที่สอง ของวอสภักดีครับ หมายเลข2จุฑามาศยอดเกต ไม่พลาดเหมือนกัน หมายเลข9เอายิงไปตรงตัวครับ บ้านบึง ภักดี รัตติการวัดผู้ครับหมายเลข9ไม่พลาดจ้า ภักดีได้เข้ารอบ บ้านบึง FC ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาโชว์ความสามารถให้น้องๆได้เห็นก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
ผลการแข่งขันนะครับตัดสินด้วยการยิงลูกโทษภักดีพาณิชย์นะครับชนะบ้านบึง FC ไปนะครับ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับในวันที่ 5 ธันวาคมครับ ต่อไปประชาชนหญิงนะครับคู่ที่